สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Bikini Paradise นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูสาวๆแก้ผ้ากันนะครับ กับทุน สองพัน นะครับนะ จัดไปครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับนะ ใครอยากเล่นตามลิงก์มีแปะไว้ให้อยู่ที่ใต้ description นะครับผม หรือว่าคำอธิบายใต้วิดีโอนี่แหละนะครับนะ กดลงไปดูได้เลยนะครับ มีลิงก์สมัครให้อยู่เนาะ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับผม สมัครเสร็จก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โอ้ my god หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคูณหกไปก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท มาแล้วครับผม เอามาอีกครับผม มาอีกห้าร้อยสี่สิบอ่ะดูซิจะถึง ห้าพัน ไหมอ่ะ จริงๆ สี่พัน ก็เพียงพอนะกำไรเท่าหนึ่งเลย อ่ะ สี่พัน เอาถึงไหม เอา scatter ครับผมโอ้โหไม่ได้เห็นนานครับ scatter เกมนี้เนี่ยขาดอีกแค่หกร้อยเนี่ยจะได้เห็นไหม เรียบร้อยครับผมครับ ได้แล้วครับ สี่พัน ที่เราต้องการ ไปกันต่อโอ้โหไม่เข้ารายใจหน่อยเหรอโอ้โหเอ้ยได้ปังใหญ่มาช็อตเดียวเองเอาลองดูอีกสักหน่อยครับ save สี่พันครับจังหวะนี้ save สี่พัน <laughs> เดี๋ยวถ้าไปถึง ห้าพัน ได้ก็พอใช่ไหมสี่พันสี่เหรออ่ะลองดูอีกสักหน่อยครับ อืม ห้าพันเลย จบเลยครับผมทุกคน โอเค ก็จบเลยครับ มาเร็วเกมเร็วอยู่นะ เกมนี้นะครับผมนะ ลองตามมาตามมาโดนได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แต่วันนี้ก็ สวัสดีครับ